สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผม ในคลิปนี้มานำเสนอ การปลูกต้นทุเรียนนะครับครับเป็น ต้นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะครับ ครับที่บ้านจะปลูกไว้2ต้นนะครับ2ต้นนะครับ ก็อายุก็ประมาณ 6-7 เดือนนะครับผมก็ กำลังแตกใบอ่อนเลยนะครับผม ผลิใบอ่อนเลยครับ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะที่เราได้ปลูกต้นทุเรียน การปลูกทุเรียนของผมก็ปลูกมานานแล้วนะครับ ปลูกมานานหลายปีแล้วแต่ไม่ได้ผลสักครั้งนะครับผม ปลูกไม่ได้ผลสักครั้ง ปลูกได้ 3-4 เดือนก็ตายนะครับต้นก็เน่าตายนะครับไปไม่รอดสักต้นครับ มี2ต้นนี้ที่อยู่ได้นานนะครับผม2ต้นนี้ก็ อายุก็7เดือนแล้วแหละครับ 7-8 เดือนแล้วครับ ลักษณะการปลูกเราก็เป็นลงดินเป็นเนินหลังเต่านะครับผมเนินหลังเต่าครับ ต้นทุเรียนเขาก็ไม่ชอบ น้ำแฉะๆนะครับผมชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะนะครับผมครับ ก็เป็นเนินหลังเต่าแล้วก็ใช้ฟางนะครับใช้ฟางข้าวนะครับมาปกคลุมนะครับ เพิ่มความชื้นให้เขานะครับผมครับได้ดูดความชื้น การรดน้ำก็วันละครั้งนะครับ ถ้าวันไหนที่ฝนตกเราก็ไม่รดนะครับผมครับก็ปล่อยผ่านนะครับ น้องก็อยู่ได้นะครับปลูกตามธรรมชาตินะครับหรือที่เรียกว่าออร์แกนิกนะครับ ปลูกแบบออร์แกนิกนะครับผมครับ ตามธรรมชาติเลยครับเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่เร่งปุ๋ยเท่าไหร่นะครับ ครับน้องเขายังต้นกล้ายังเล็กยังเด็กอยู่เนาะครับ ก็เบสิกขั้นพื้นฐานก็คือให้น้ำไปก่อนนะครับผม ครับก็มี มูลไก่บ้างนะครับปุ๋ยมูลไก่นะครับผมก็โรยบางๆครับผม รอบๆข้างๆครับกลัวน้องเขาเค็มนะครับผม ครับยังไม่กล้าให้เท่าไหร่ครับช่วงนี้ก็ อนุบาลไปเรื่อยๆครับผมครับแต่น้องเขาติด 100% แล้วครับผม ครับก็คอยดูการเจริญเติบโตของเขานะครับ ก็คือความสุขของคนได้ปลูกทุเรียนเนาะ ครับผม ไม่ว่าจะเป็นต้นทุเรียนต้นมะนาวก็มีความสุขทั้งนั้นนะครับเป็นพืช เป็นธรรมชาตินะครับเราได้รดน้ำต้นไม้พรวนดินเราก็มีความสุขครับผม เป็นธรรมชาติบำบัดนะครับผมอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติรักษาคน ครับเป็นความสุขทางใจทางกายนะครับผม เราก็ คิดหาต้นไม้มาปลูกมาสร้างนะครับผมมาทำนะครับ ประดับบริเวณริมสวน ของบ้านเรานะครับรอบอาณาเขตรอบรั้วของบ้านเราก็มีความสุขใจครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับ